สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มีไอเดียดีๆนะครับ มาทำคลิปให้เพื่อนๆชมกันนะครับ เอ่อ อย่างที่รู้ว่าคือสับปะรดสีเนี่ยเป็นไม้รากอากาศใช่ไหมนะครับ วันนี้ก็ จะมา สอนเพื่อนๆนะครับทำสับปะรดสีแบบแขวนอย่างนี้เลยนะครับ รากอากาศล้วนๆนะครับ ไม่ต้องใส่กระถางไม่ต้องติดต่อนะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ มามาดูกันนะครับ อันนี้คือ เอ่อ หน่อของ แบ็กซอมบี้ นะ แบ็กซอมบี้ เดิมเนี่ยมันมันติดต่ออยู่ใช่ไหม แต่ว่ามันใหญ่อะครับ ก็เลยตัดออกมา แล้วก็ มีหน่อน้อยๆแล้วด้วยนะครับ อุปกรณ์ หน่อสับปะรดสี สอง ลวด สาม เลื่อยไม่เกี่ยวนะครับ ไม่ใช้ <laughs> อ่า ขั้นตอนนะครับ เอาลวดนะครับ ที่เป็นขนาดสามเส้น เอาเข้าไปใน สับปะรดสีแบบนี้ เหมือนเราแขวนเนาะนะครับ เหมือนเราแขวนนะครับ นี่แบบนี้เลย แต่ว่าเราจะต้องดึงลวดนะครับ ให้เลยเลยโคนสับปะรดสีมาสัก ประมาณ สักคืบหนึ่งนะครับ นะ ของเดิมเนี่ยปกติถ้าเราใส่กระถางใช่ไหมเราจะร้อยกระถางปุ๊บนะครับ ลวดมันก็จะอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะแขวนต้นนะครับ เราจะต้องเอาลวดนะครับ ดึงมาให้เลยจากโคนสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อทำการพันเกลียวนะครับ เราก็จัดระดับนะครับว่าเราจะ แขวนสูงขนาดไหนนะครับ นี่ประมาณนี้เนาะ ลวดสามเส้นนะครับ ก็กะระยะดู ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ ให้เพื่อนๆนะครับ อันนี้ไม่มีหลักเกณฑ์อะไรนะครับ ทำการเอาลวดพันตรงโคนได้เลยครับ พันแบบนี้นะครับ พันไปเลยครับ ทีละเส้นนะครับ ไม่ต้องกลัวมันตาย พันเป็นเกลียวไปนะครับ พันเป็นเกลียวไปครับ นะครับพันเป็นเกลียวไปได้เลยนะครับ เส้นหนึ่งนะครับ พันเป็นเกลียวไปได้เลยนะครับ นี่ แค่นี้ เห็นไหมครับ เราก็ได้สับปะรดสี รากอากาศนะครับ เราอยากจะแขวนตรงไหนเราก็แขวนได้ นี่ เห็นไหมครับ คืออันนี้เป็นวิธีการทำแบบว่าง่ายๆ แล้วก็ ไม่มีกระถางปลูกกระถางหมดนะครับ แล้วก็ ไม่รู้จะติดที่ไหนนะครับ ก็เป็นงานศิลปะเนาะ นะครับ ก็บางคนอาจจะใช้ อย่างอื่นแขวนก็ได้นะครับ อาจจะเป็นเชือก เชือกแต่ก็ต้องเป็นเชือกที่ ทน น้ำนิดนึงนะครับ แล้วก็แขวนไปเรื่อยครับ เดี๋ยวเขาก็ขอรดน้ำปกตินะครับ แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะออกหน่อไปสำหรับคลิปนี้ก็เป็นไอเดียสั้นๆนะครับ ง่ายๆสำหรับคนสายขี้เกียจนะ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ